โอเค สวัสดีครับ วันพุธที่สามมีนาคม วันพุธที่สามมีนาคม ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า เราอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ ข้อที่แปดครับ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่แปด บอกว่า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ทรงคุณ คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ สิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญ ขอจงใคร่ครวญดู ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่แปด ในประโยคแรกกับประโยคท้ายนั่นคือความคิดของผมในเช้าวันนี้ ขอจงใคร่ครวญ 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 ให้เรามาคิดกับพระเจ้านั่นคือสิ่งที่ที่เปาโล ปรารถนาที่จะสื่อสาร พระเจ้ามีความคิด พระเจ้ามีความคิดและพระเจ้าสร้างมนุษย์ให้มีความคิด แต่ความคิดของพระเจ้านั้นสูงกว่า ความคิดของเรา และหัวใจของพระเจ้านั้นปรารถนาให้มนุษย์นั้นคิดแบบเดียวกับที่พระองค์คิด อืม บ่อยครั้งปัญหาของชีวิตคริสเตียนเริ่มต้นที่ที่ความคิด ก่อนที่พฤติกรรมของเราจะแสดงออกก่อนที่คำพูดของเราจะสื่อสารออกไป มันเริ่มต้นที่ความคิดถ้าความคิดของเรามีปัญหา การสื่อสารของเราก็มีปัญหาพฤติกรรมของเราก็มีปัญหา ดังนั้น เราจะปกป้องความคิดของเราได้อย่างไร ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่แปด และนั่นคือกุญแจที่เปาโลช่วยช่วยผู้เชื่อในเมืองฟิลิปปีในการปกป้องความคิด ความคิดของเราจะปลอดภัยเมื่อเรานั้นใคร่ครวญ คิดกับพระเจ้า อืมคิดกับพระเจ้า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งเหล่านี้ ความคิดของเราจะได้รับการปกป้องคุ้มครองเมื่อเวลาที่เรานั้นฝังความคิดของเราไว้ในความคิดของพระเจ้า โอเคเอาความคิดของเราถ้าเปรียบความคิดของเราเป็นเหมือนกับเมล็ดพันธุ์แล้วความคิดของพระเจ้าเป็นเหมือนกับมหาสมุทรเป็นเหมือนกับก้อนหินความคิดเราเป็นเหมือนก้อนหินก้อนเล็กๆความคิดของพระเจ้าเป็นมหาสมุทรเราปลอดภัยเมื่อเวลาที่อยู่ในความคิดของพระองค์ เพราะอะไรเหรอ เพราะอะไร เพราะว่าในทุกๆวันความคิดของเราถูกรบกวนได้ง่ายมาก <laughs> ผมพูดถึงตัวผมเอง <laughs> ความคิดของเราถูกรบกวนได้ง่ายมากเลยอะ อืม แม้กระทั่งนั่งอยู่ตอนนี้ความคิดของผมจดจ่ออยู่ที่ถ้วยกาแฟที่ภรรยาผมชงมาให้ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยกาแฟ <laughs> กาแฟและก็ถ้อยคำของพระเจ้า อืม ความคิดของเราถูกรบกวนได้ง่ายมาก ได้ง่ายมากจริงๆ เพราะในทุกๆวันนะครับ เอ่อ ใน ในขณะที่เราใช้ชีวิตของเราไป เรารับข้อมูล ผ่านสื่อต่างๆ อืม ผ่านสื่อต่างๆที่เราเสพ หรือว่ามีผู้คนแสดงพฤติกรรมบางอย่างออกมารบกวนความคิดหรืออารมณ์ของเรา แต่ผมอยากให้เราคิดถึงเรื่องนี้ อะไรก็ตามที่เข้ามาหาเราและรบกวนความคิดของเรานั้น เบื้องหลังของขั้นตอนและกระบวนการคือมารซาตาน เพราะอะไร เพราะซาตานไม่ต้องการให้เรานั้นคิดกับพระเจ้า ดังนั้นจะทำยังไงก็ได้ให้เราไปคิดกับสิ่งอื่น ที่ไม่ใช่ความคิดของพระเจ้า ก็แค่นั้นเอง คิดกับอะไรก็ได้ ที่ไม่ต้องไปคิดกับพระเจ้า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริง ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งเหล่านี้ เปาโลบอกถึงวิธีที่เราจะปกป้องความคิดของเรา นั่นคือการใคร่ครวญหรือคิดกับพระเจ้า การใคร่ครวญ หรือการคิดกับพระเจ้า เป็นการปกป้องความคิด เมื่อความคิดของเราได้รับการปกป้อง คำพูดของเราก็ได้รับการปกป้อง พฤติกรรมของเราก็ได้รับการปกป้อง คนรอบข้างก็ได้กินผลของการคิดกับพระเจ้าของเราด้วย อืม เพราะถ้าเราไม่ฝังความคิดของเราไว้กับความคิดของพระเจ้า ความคิดของเราก็จะล่องลอยไป ผม ผมใช้เวลากับผู้คนเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา แล้วก็พบว่าผู้คนนั้น ไม่คุ้นชินกับ ต้องใช้คำว่าเราคุ้นชินกับการทำสิ่งที่ง่ายๆ และไม่ชอบทำสิ่งที่ยากๆ เข้าใจที่ผมพูดนะ คือแบบนั่นเป็นทัศนคติที่อันตรายมากสำหรับชีวิตคริสเตียน ฉันชอบทำสิ่งที่ง่ายๆ และฉันไม่ชอบทำสิ่งที่มันยาก หมายความว่าไง หมายความว่าการคิดนั้นยาก และการปล่อยให้ตัวเองลอยไปตามอารมณ์นั้นง่าย และนั่นเป็นปัญหาใหญ่ <laughs> และนั่นเป็นปัญหาใหญ่ของชีวิตคริสเตียน เมื่อเวลาที่เขามีทัศนคติ ลึกลงไปในจิตใจที่ว่าการ การ การคิดกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ยาก การปล่อยให้ความคิดของตัวเองลอยไปตามอารมณ์และสถานการณ์นั้นเป็นสิ่งที่ง่าย มันเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมากสำหรับเรา อืม เอาเข้าจริงๆแล้วการคิดกับพระเจ้านั้นไม่ใช่เรื่องยาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะพระเจ้าทำทุกอย่างเพื่อช่วยเรา ให้คิดกับพระองค์ ไม่ใช่เริ่มต้นที่เรา พระเจ้าทำทุกอย่าง พระเจ้าสร้างให้เรามีความคิด พระเจ้าส่งถ้อยคำของพระองค์ พระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ พระเจ้าช่วยเหลือเราเพื่อที่เราจะได้คิดด้วยกันกับพระองค์ และเราจะคิดด้วยกันกับพระองค์ ก็เพียงแค่เราได้เห็นคุณค่า เมื่อเวลาที่เราเห็นคุณค่าของการคิดกับพระเจ้า ของการตอบสนองถ้อยคำของพระเจ้า เราจะตอบสนองโดยอัตโนมัติ เราจะพาตัวเองเข้ามาหาพระเจ้า ฟังเสียงของพระเจ้า และเริ่มที่จะย่อยสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง เป็นส่วนหนึ่งของความคิดของเรา เมื่อเราคิดด้วยกันกับพระเจ้า สันติสุขของพระเจ้าจะครอบครองความคิดและจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเริ่มต้นวัน เริ่มต้นวันด้วยด้วยด้วยการรับความคิดของพระเจ้าเข้ามา แล้วก็หล่อเลี้ยงความคิดของพระเจ้านั้นให้อยู่ในเราอย่างสม่ำเสมอ ในขณะที่เราดำเนินชีวิตตลอดทั้งวันนี้ มันจะมีปัญหาอยู่ตรงหน้า มันจะมีสถานการณ์อยู่ตรงหน้า มันจะมีความสัมพันธ์กับผู้คนอยู่ตรงหน้า สิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เข้ามามันอาจจะเป็นอุปสรรค อาจจะเป็นปัญหาสำหรับเรา แต่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับพระเจ้า ง่ายมากสำหรับพระเจ้าที่ช่วยให้เรานั้นข้ามมันไป ง่ายมากสำหรับพระเจ้าที่พระองค์นั้นจะทรงนำปัญหานั้นออกไป แต่หัวใจของพระองค์ อะไรคือความปรารถนาของพระเจ้า ในสถานการณ์ตรงนั้น พระเจ้าปรารถนาให้เรานั้นคิดกับพระองค์ อืม เพราะเมื่อเวลาที่เราคิดกับพระเจ้า เราจะพบกับความสวยงามของสถานการณ์ที่เราอยู่ เมื่อคุณพบพระเจ้า คุณจะค้นพบกับความสวยงามของสถานการณ์ที่เราอยู่ การให้ความคิดของเรานั้นสารวนหรือว่าสามัคคีธรรมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ดีนะ มันไม่ได้รบกวนตารางเวลาของเรา บางครั้งผู้คนผู้เชื่อนั้นคิดว่าการที่เรานั้นจดจ่ออยู่ที่ความคิดของพระเจ้ามันเป็นการรบกวนตารางเวลาทำงาน ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว การคิดกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรานั้นมีเสรีภาพจากการถูกรบกวนจากตารางกิจวัตรประจำวันด้วยซ้ำไป <laughs> ในทางตรงกันข้าม ผู้คนอาจจะคิดว่า เฮ้ย ถ้าฉันคิดกับพระเจ้า ไอ้ความคิดกับพระเจ้าแบบนั้นนะ มันจะรบกวนการทำงานของฉันนะ เพราะฉะนั้นฉันจดจ่อยที่ทำงานของฉัน กิจวัตรประจำวันของฉันดีกว่า พระเจ้าก็พระเจ้า เดี๋ยวค่อยไปเจอกันวันพุธก็ได้ วันอาทิตย์ก็ได้ ฉันทำงานของฉันดีกว่า ในความเป็นจริง ในความเป็นจริงในฝ่ายวิญญาณ การคิดกับพระเจ้านั้นช่วยให้เรามีเสรีภาพจากตารางกิจวัตรประจำวันเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีอย่างมากเลย ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าช่วยเรานั้นได้มีโอกาส ในการคิดกับพระองค์ มันคือพระคุณที่มาจากพระเจ้า ดังนั้น ขอบคุณพระเจ้า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญ ขอจงใคร่ครวญ คิดกับพระเจ้า ช่วยให้เรามีเสรีภาพ ช่วยให้เรามีสันติสุข ขอบคุณพระเจ้าครับ พระเจ้ารักคุณครับ เอเมน